สวัสดีครับ RAYONG KOI Fish Farm ครับ ทำคลิปปลาคุณภาพดีขึ้นมาแบ่งเพื่อนๆไปเลี้ยงกันนะครับ นี่คือโตไซนะครับ เป็น new โตไซครับ โตไซเข้าใหม่ขนาด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เซนแล้วครับ Orenji โอกอนสายดอยนะครับ เป็นปลาหนังคุณภาพดี เพื่อนๆดูผิวนะครับ หัวเคลียร์มากครับ สมบูรณ์ครับตลอดทั้งลำตัวนะครับ ต้องบอกว่านี่คือปลาหัวคอกเลยนะครับ Orenji สายดอยประเภท นี้นะครับ ผมได้มาสี่ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วตัวที่คัดขึ้นมาแบ่งไปเลี้ยงตัวแรกเลยเนี่ย เป็นหัวคอกเลยนะครับ ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีความสมบูรณ์ลงตัวมาก ส่วนอีกสามตัวนี่มีขนาดประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เซนครับ ท่านใดที่ชื่นชอบสายดอยนะครับ สีสันนี้จัดจ้านมากนะครับ คุ้มค่าครับตัวนี้ครับ ปลาหัวคอกคุณภาพดีอีกตัวครับ โตไซเข้าใหม่นะครับ RAYONG KOI Fish Farm ครับ ขอบพระคุณครับ